วันนี้นะคะ ใครหาเทาแลมโบ4ประตู นี่ จัดมาให้แล้วนะคะ คันนี้ปี 2023 LDA ตัวนี้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมมีเขี้ยวแบบนี้ ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้พาชมรอบคันกันหน่อยนะคะเปลี่ยนยางนะคะ พร้อมแม็ก TE กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ไปพร้อมภายในลูกค้าดูเลย แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานตัวนี้มีจอภายในสวย สีเทาแลมโบป้ายแดงก็จะราคาจะสูงกว่านิดนึงนะคะ มารวยเราจัดให้ ใครอยากได้แคปตัวสูงแคปตัวต่ำเรามีให้หมดนะคะ คันนี้ 599 ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆ ใครอยากผ่านง่ายนะคะ คันนี้ก็แนะนำให้ดาวน์เริ่มต้นประมาณ 20,000 บาท ผ่านง่ายอนุมัติไว ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเต็ม แล้วก็ได้โปรดอกเบี้ยพิเศษคูปองเติมน้ำมันให้อีกนะคะ มีกล้องถอยหลังไปให้พร้อม ด้านหลังไฟ LED นะคะ มาดูกันหน่อย คันนี้ไมล์เท่าไหร่ ABS Airbag ไมล์31,000 โลนะคะ อยู่ในช่วงรับประกันศูนย์อยู่ ลูกค้าสามารถเอารถคันนี้เข้าไปเปลี่ยนชื่อที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทยของ Isuzu ได้เลยนะคะก้อยการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากและตัดต่อตรวจพบเจอให้100,000ดาวน์เริ่มต้น 20,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเต็มนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้สวยนะ นี่สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะน็อตฝากระโปรงแท้ไม่มีรอยขันน็อตแผ่นกันความร้อนนะคะ เส้นหมุดเม็ดอาร์คทุกอย่างนะ ใครสนใจ 0928649324 ยินดีให้บริการนะคะ